ไอ้โดมไอ้โดมพอ
เออบอก
หยุดปล่อยขาลง โอ้ยไอ้หลอก
โอ้จะหยุดทำไมเจ้าครูไม่กลัวผีมันตามมาเหรอ
ไม่คิดเลยว่าวันนี้จะเฮี้ยนเหมือนกันนะเนี่ย
แสดงว่าพวกนั้นน่ะจะโดนเหมือนเราอย่างนี้หรือเปล่าก็ไม่รู้เนี่ย
เออนั่นสิ
เย้ ผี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 ขึ้นอืดแล้ว
เฮ้ยไม่ใช่ผีนี่ฉันเอง
ว้าวโอ้ยโอ้ยเจ๊ตกใจอ่ะ
เจ๊เจ๊ก็เจอผีเหมือนกันเหรอเนี่ย ผีก็ผีเถอะพ่อจะให้กลับหลุมไม่ถูกเลย
อะไร
โอ้ย ครูเรารีบไปหลวงตาช่วยเราเถอะ
เดี๋ยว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 นะเดี๋ยวนะตั้งสติกันก่อนนะ ไอ้มันมันเป็นผีจริงหรือเปล่า
พวกผมก็กำลังจะมาบอกเรื่องนี้เหมือนกันครับครู
ไอ้พวกขวัญอ่อนเอ้ยป่าเนี่ยก็จะหนีผีกันเจอไปหมดแล้ว
ถึงพวกเราจะขวัญอ่อนแต่พวกเราก็ไม่โง่หรอกนะ
อืม อืม อะ จะหนีไปไหน หัวขโมย
ปลอมตัวมาเป็นผีมาหลอกให้พวกเรากลัว เพื่อที่จะมาขโมยของสินะ
ฉันได้ยินว่ามีวงดนตรีต่างถิ่นมาฉันก็เลย ยกโทษให้ฉันสักครั้งเถอะนะฉันสัญญาว่าฉันจะไม่ทำเรื่องแบบนี้อีกแล้ว
ถึงพวกเราไม่อยู่คนอื่นมาเนี่ยแกก็ทำเหมือนเดิมนั่นแหละ
ฉันว่าจับมันส่งตำรวจเลยดีกว่า แต่ก่อนจะไปส่งตำรวจขอดูหน้ามันชัดๆหน่อย เป็นเด็กเป็นเล็กทำตัวแบบนี้แย่มากเลยนะ
อะไรเจ๊ เจ๊รู้จักเด็กคนนี้ด้วยเหรอ
มันเป็นหลานเจ๊อะ เจ๊ไม่เจอมันตั้งนานแต่แต่เจ๊ก็จำมันได้ ไอ้ไก่ มันทำอะไรที่นี่ ทำไมไม่อยู่กับพี่เก๋า ฮะ เฮ้ยตอบสิ